ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในช่วงหลายปีหลังนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือจากการเป็นกุนซือของปีศาจแดงไปเมื่อฤดูกาล 2012-2013 สโมสรก็ไม่สามารถพูดคำว่าประสบความสำเร็จได้เต็มปากมากนัก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเป็นทีมยักษ์ใหญ่แต่ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาไม่ได้มีมนต์เสน่ห์เหมือนในอดีตที่จะดึงดูดนักเตะระดับท็อปให้มาเข้าร่วมทีมได้ง่ายๆจึงไม่แปลกเท่าไหร่นักที่จะมีนักเตะดังๆหลายคนปฏิเสธการย้ายมาร่วมถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดและต่อไปนี้ค่ะคือ8แข้งดังที่ปฏิเสธย้ายร่วมทัพปีศาจแดงหลังเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไปจะมีใครบ้างไปชมกันเลยค่ะ 1. ซาดิโอ มาเน่ อดีตแข้งของลิเวอร์พูลที่ย้ายไปยังเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเมื่อปี 2022 เขาเคยเกือบได้ย้ายไปเล่นให้กับปีศาจแดง โดยเจ้าตัวนะคะได้ให้สัมภาษณ์ว่าสมัยที่ยังค้าแข้งกับเซาท์แฮมป์ตันเขาเกือบได้ย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอร์เก้น คล็อปโทรศัพท์มาหาผมและบอกกับผมว่าลิเวอร์พูลคือสโมสรที่เหมาะสำหรับผม ในตอนนั้นผมมีโอกาสเลือกเล่นให้หลายสโมสร ผมเคยแข่งขันทั้งกับลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่เมื่อมานั่งทบทวนแล้วผมก็คิดว่าลิเวอร์พูลคือสโมสรที่ใช่สำหรับผม ซาดิโอ มาเน่กล่าว 2. แกเรต เบล เดวิด มอย อดีตกุนซือของปีศาจแดงที่รับช่วงต่อเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยเปิดเผยว่าแกเรต เบลคือแข้งคนแรกที่เขาอยากให้ย้ายมาร่วมทีม ในตอนนั้นเบลยังคงเป็นกองหน้าฟอร์มแรงของสเปอร์ แต่ถึงแม้แมนยูจะพยายามใช้ไรอัน กิกรุ่นพี่ร่วมทีมชาติเวลให้ช่วยโน้มน้าวใจ รวมถึงเสนอค่าเหนื่อยก้อนโต แต่ก็ไม่สามารถทำให้แกเรต เบลเปลี่ยนใจได้ โดยมอยได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมอยากให้เขาเป็นนักเตะคนแรกในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ด แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเทใจให้เรอัลมาดริดไปเรียบร้อยแล้ว เราพยายามทำทุกวิถีทาง เราเตรียมเฮลิคอปเตอร์เพื่อไปรับเขา เราคิดว่ามีโอกาส แต่สุดท้ายเขาก็เลือกเรอัลมาดริดอยู่ดี เดวิด มอยกล่าว 3. เอ็นโกโล กองเต้ หลังช่วยพาเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในปี 2016 กองเต้ก็ได้ตัดสินใจย้ายไปยังทัพสิงห์บลู แต่ในตอนนั้นนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกทีมเต็งค่ะที่ต้องการมิดฟิลด์รายนี้ไปร่วมทีม โดยปีศาจแดงนั้นต้องการให้กองเต้มาจับคู่เล่นในแดนกลางกับปอป็อกบา ซึ่งกองเต้เองนะคะก็เคยยืนยันว่าเขาเกือบได้ย้ายไปเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดจริง ผมได้รับโทรศัพท์จากโชเซ่ มูรินโญ่ ทางเลือกในตอนนั้นคือเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ต่อไปหรือย้ายไปเชลซีต่อมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เข้ามาเป็นอีกตัวเลือกสำหรับผม แต่เมื่อได้สนทนากับอันโตนิโอ คอนเต้โค้ชของเชลซีในตอนนั้น เขาโน้มน้าวใจผมได้สำเร็จและผมก็รู้สึกดีกับเขามากๆ กองเต้กล่าว 4. เชส ฟาเบกัส ในฤดูกาล 2011-2012 กองกลางชาวสเปนนะคะได้ย้ายออกจากอาร์เซนอลกลับไปยังสโมสรที่ปลูกปั้นเขามาอย่างบาร์เซโลนาแต่ผ่านไปเพียง 2 ฤดูกาล ฟาเบกัสกลับไม่ได้มีโอกาสลงสนามเท่าที่ควร เขาดูไม่มีความสุขเท่าไหร่นัก จึงได้ตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนักกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตอนนั้นนะคะทางปีศาจแดงเองก็กำลังต้องการคว้าตัวเขาไปคุมแดนกลางเช่นกัน แต่เชส ฟาเบกัสนั้นกลับเลือกที่จะสู้ต่อในถิ่นแคมป์นู อย่างไรก็ตามค่ะเจ้าตัวก็ได้กลับมาเล่นในเกาะอังกฤษอีกครั้งในฤดูกาล 2013-2014 แต่ไม่ใช่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดค่ะ แต่กลับเป็นถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยฟาเบกัสนั้นมีส่วนช่วยให้สิงห์บลูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปได้ถึง 2 สมัย 5. ดิมิทรี ปาเยต The Frenchman ย้ายจากมาร์เซยมาแจ้งเกิดกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในปี 2015 เขาค้าแข้งอยู่กับทัพขุนค้อนราว 2 ปี จนกระทั่งตลาดหน้าหนาวเปิดช่วงเดือนมกราคมปี 2017 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะที่อยู่ภายใต้การคุมทีมของมูรินโญ่กำลังมองหาเพลย์เมเกอร์มาร่วมทัพ แต่ปาเยตเลือกที่จะปฏิเสธปีศาจแดงและขอกลับไปค้าแข้งกับสโมสรเดิมอย่างมาร์เซยโดยเจ้าตัวได้ให้เหตุผลว่าครอบครัวคือหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้เขาย้ายกลับไปเล่นที่ฝรั่งเศส 6. เปโดร โรดริเกซ ปีกชาวสเปนที่ประสบความสำเร็จกับบาร์เซโลนามามากมาย ก่อนที่เขาจะย้ายมาเล่นให้กับสิงห์บลู เจ้าตัวได้เปิดเผยต่อสื่อว่าเขาเคยได้รับข้อเสนอจากหลายทีมในอังกฤษ รวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ที่เลือกเชลซีเพราะทางสโมสรนั้นได้ผลักดันดีลได้อย่างรวดเร็ว และแสดงความสนใจในตัวเขามากกว่าทีมอื่น และลอนดอนนั้นก็เป็นเมืองที่น่าสนใจสำหรับตัวเขาด้วยเช่นกัน 7. จูด เบลลิงแฮม ก่อนที่กองกลางทีมชาติอังกฤษจะย้ายจากเบอร์มิงแฮมไปค้าแข้งกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เขาเคยตกเป็นเป้าหมายของปีศาจแดงมาก่อน แถมยังถูกเชิญให้มาเยี่ยมชมสนามซ้อมแคริงตันอีกด้วย แต่มันก็ไม่เป็นผลค่ะ โดยจูด เบลลิงแฮมนั้นได้ให้สัมภาษณ์ถึงเหตุผลว่า แน่นอนคุณรู้ว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีประวัติศาสตร์อันยอดเยี่ยม มีผู้เล่นเก่งๆมากมาย แต่การตัดสินใจของผมนั้นไม่มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในตัวเลือกเลย ในตอนนั้นผมได้รับความสนใจจากหลายทีมใหญ่รวมถึงดอร์ทมุนด์และผมคิดว่าสโมสรแห่งนี้คือสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับผม เบลลิงแฮมกล่าว และ 8 ค่ะ เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ ในช่วงที่ยังเป็นดาวรุ่งนะคะ ก่อนที่เจ้าตัวจะตัดสินใจย้ายออกจากเรดบูลซัลซ์บวร์กไปร่วมทัพโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ เป็นอีกหนึ่งทีมที่สนใจในตัวเขา โดยเฉพาะโอเล่ กุนนาร์ โซชาที่คุมทีมอยู่ขณะนั้น เขามีความสนิทสนมกับฮาแลนด์อยู่พอสมควร เพราะเคยร่วมงานกันที่สโมสรโมในลีกนอร์เวย์มาก่อน แต่อย่างที่รู้นะคะว่าดีลไม่ได้เกิดขึ้น ตัวของฮาแลนด์เองค่ะเลือกที่จะเซ็นสัญญากับดอร์ทมุนด์โดยให้เหตุผลว่าเขาคิดว่าน่าจะสามารถทำผลงานที่นั่นได้ดี และเขาชอบทุกสิ่งที่ดอร์ทมุนด์ซึ่งแฟนผีเองนะคะ ฟังแล้วอาจจะสงสัยว่านั่นเขาพูดเหตุผลที่แท้จริงหรือไม่ เพราะ 2 ปีต่อมาค่ะ ฮาแลนด์ก็ได้ย้ายมายังทีมอารีร่วมเมืองแมนเชสเตอร์อย่างทัพเรือใบสีฟ้า ทั้งที่แมนยูนั้นก็ยังคงต้องการตัวเขาเช่นกัน และนี่คือ 8 แข้งดังที่เคยปฏิเสธการย้ายมาเล่นในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ด หลังฤดูกาล 2012-2013 หรือหลังเซอร์เล็กวางมือไปจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามนะคะ การถูกปฏิเสธการย้ายมาร่วมทีมสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกสโมสรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กหรือทีมใหญ่ และไม่ว่านักฟุตบอลคนนั้นจะมีชื่อเสียงหรือไม่ พวกเขาล้วนมีเหตุผลของตนเอง และต้องคิดอย่างถี่ถ้วน เพราะมันคือเส้นทางชีวิตของพวกเขานั่นเอง ส่วนวันนี้นะคะ พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพวกเราไว้เพื่อรอชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ